ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วครับ แรงด้วยครับผม โอ้โห ลงเม็ดใหญ่มากเลยครับ ก็จะอัปเดตให้ดูช่วงฝนตกนิดหนึ่งครับผม เพราะเสียงฟ้าร้องดังมากครับ เสียงฝนตกก็ดัง เสียว ดูดิ เม็ดใหญ่มากเลยครับ ไม่รู้ว่าจะตกนานหรือเปล่าครับผม แต่ก็อยากให้ตกนานๆหน่อยครับผม ดินแห้งมาก ดูสิครับ ไม่มีลมด้วย ดีมากเลยก็ไม่มีลม ฝนจะได้ตกนานหน่อยครับผม เพราะดินแห้ง ต้นหญ้าอะไรแห้งหมดเลย เสียงฝนตก <laughs> ดังมากเลยครับ ไม่รู้ว่าจะตกนานหรือเปล่าครับผม ก็เดี๋ยวรอติดตาม ดูสักพักหนึ่งครับผม และจะอัปเดตหลังจากฝนตกอีกทีหนึ่งครับผม แต่ตอนนี้ฝนลงเม็ดใหญ่มากเลยครับ เดี๋ยวจะอัปเดตทีหลังครับผม นี่หลังจากฝนตกครับ มีน้ำขังอยู่นิดเดียวครับ เพราะดินแห้งมันเป็นเดือนแล้วครับผม ตกไม่นานเท่าไหร่ครับผม ประมาณครึ่งชั่วโมง แต่ก็ได้น้ำนิดเดียวครับ น้องควายเดินหากิน หญ้าก็แห้ง นึกว่าจะตกนานสักหน่อย ถ้าตกอีกสักชั่วโมงหนึ่งอะ น้ำน่าจะพอมีอยู่ ก็น้ำในสระก็พอมีน้ำให้น้องวัวน้องควายกินครับผม ช่วงฤดูแล้ง แต่หญ้าแห้งมากเลยครับ ดินก็แห้ง ลำบากคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับผม หาหญ้าให้วัวควายกินไม่ได้ เพราะดินแห้งมากครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับผมหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยครับผม ก็อัปเดตหลังฝนตก ก็ตกประมาณนี้ก็ ถือว่าโอเคครับ ดีกว่าไม่ตกเลยครับผม มีน้ำขังอยู่นิดหน่อยครับ ได้น้ำขังนิดหน่อย <laughs> ก็ทำให้ชุ่มชื่นไปบ้างครับผม ก็ ยังคงไถนากันไม่ได้ครับ ช่วงนี้ดินยังแห้งอยู่ครับ น้องวัวน้องควายก็เดินหากิน ตามธรรมชาติดูดิ ไม่มีหญ้าเลยครับผม มีแต่หญ้าแห้งๆ น้ำในสระก็ ลดลงไปเยอะเลยครับ ขนาดฝนตกมาเมื่อกี้ยังไม่ได้น้ำเลย น้ำนิดเดียว ตกไม่นานครับผม ประมาณยี่สิบกว่านาที ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม และฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยครับผม กับหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน ขอบคุณมากครับ